สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ ชุดคู่ดับบนล่างสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับจะเอามาแนวทางมาแบ่งปันนะครับ เป็นเลขดับบนล่างนะไม่มาทั้งบนและไม่มาทั้งล่างนะครับ ผมจะให้เลขดับตรงๆถ้าคุณไปกลับมันจะกลายเป็นเลขเด่นทันทีนะครับอย่างเช่นผมให้24เป็นเลขดับถ้าคุณไปซื้อ42นั่นคือตัวเด่นนะครับนะสามารถออกได้นะครับมาดู17มกราคม64นะครับ39515นะครับไม่มี95นะครับผมไม่มี15นะครับชุดนี้ดับ1กุมภาพันธ์64 30797นะครับมาดู07ไม่มีนะครับมาดู97ไม่มีนะครับชุดนี้ดับนะครับ มาดู16กันยากุมภาพันธ์64นะครับ60339นะครับผม03มีไหมไม่มี39ไม่มีนะครับนี่เห็นไหมสังเกตแบบนี้นะ39นะครับนี่ตัวนี้เป็นเด่นแต่ถ้าผมให้ตัวนี้คือเป็นเลขดับถ้าคุณมากลับมันจะกลายเป็นเลขเด่นตัวนี้นี่คือเบื้องต้นผมให้ตัวดับตรงๆถ้าคุณไปกลับมันจะกลายเป็นตัวเด่นนะครับอันนี้แต่มันดับอยู่นะ93อันนี้มันคือ39นะครับผ่านตัวนี้ดับนะครับ วันที่1มีนานะครับผม53873นะครับ38ไม่มี73ไม่มีชุดนี้ดับนะครับ วันที่16มีนาครับผม42219นะครับมาดู22ไม่มี19ไม่มีชุดนี้ดับนะครับ วันที่1เมษายนนะครับ270แล้วก็05มาดู70เห็นไหม70ตัวนี้เป็นเลขเด่นนะ ตัวนี้เป็นเลขดับนะครับ07นี่ดับ70นี่เด่นนะครับอันนี้ผมให้ดับตรงๆนะ แล้วก็05ไม่มีชุดนี้ดับนะครับผม วันที่16เมษายนนะครับ787แล้วก็56 87ไม่มี56ไม่มีชุดนี้ดับครับผม2พฤษภา27218นะครับ72ไม่มี18ไม่มีชุดนี้ดับครับผม วันที่16พฤษภานะครับ57914 79ไม่มีนะครับ14ไม่มีชุดนี้ดับนะครับ1มิถุนา97245นะครับ72ไม่มี45ไม่มีชุดนี้ดับนะครับนี่เห็นไหม ผมให้ตัวนี้ดับแต่เมื่อเวลากลับมันจะกลายเป็นเด่นนะครับชุดนี้ดับครับผม วันที่16มิถุนา64นะครับ61นะ ไม่มี17ไม่มีชุดนี้ดับครับผม ก็วันที่1กรกฎาคมนะครับ จะเป็น5 5 1 7และ29นะครับมาดู17ไม่มี29ไม่มีชุดนี้ดับนะครับวันที่16กรกฎาคมนะครับผม72570นะครับชุดนี้ดับนะครับเป็นชุดเบิ้ลไม่มานะครับ วันที่1สิงหา26169นะครับมาดู61ไม่มีนะครับ69ไม่มีชุดนี้ดับนะครับ วันที่16สิงหานะครับผม75023นะครับมาดู50ไม่มีนะครับมาดู23ไม่มีครับชุดนี้ดับครับผม มาดูวันที่1กันยานะครับผมนะ มันคือตัวเดียวกันเลยนะครับ นะมันคือตัวเดียวกันนะครับนี่เห็นไหม60 71 82 93 04 15 15 26 37 48 59อยู่ตรงนี้อ้าวมันคือชุดเดียวกันกับงวดวันที่16สิงหาเลยนะครับผมนะก็เบื้องต้นนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ นะใช้ชุดเดิมนะครับนะ แต่ตัวเลขมันคนละตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับนะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ